ใครที่กำลังมองหารถราคาสุดว้าวนะคะ วันนี้น้องเอิญมีมานำเสนอเป็นน้อง Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ สีน้ำเงินคันนี้ เลขไมล์ไม่ถึงแสนด้วยนะ ที่สำคัญนะ ราคาเปิดตัวป้ายแดงเลย อยู่ที่ หกถึงเจ็ด แสนบวกลบ แต่หน้าร้าน มาริโอ้มอเตอร์ ของเราขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่อย่างที่บอกไปต้นคลิปว่าราคาสุดว้าว สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายค่ะลูกค้า เราจะขาย สามแสนสองหมื่น เท่านั้น ที่สำคัญน้องคันนี้เป็นสีเดิมโรงงาน เอ่อ มีน้องแม็กมาให้แล้วด้วย เป็นรถเก๋งซีดานสีน้ำเงินที่สุดจ้าบที่สุดในท้องถนนไปเลย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือต้องการน้อง Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี คันนี้ไปขับแง้นๆที่บ้าน ก็ทักมาได้เลยนะคะ หน้าโปรไฟล์ หรือคลิกลิงก์สอบถามเพิ่มเติมได้ แล้วก็มาซื้อรถที่ร้าน มาริโอ้มอเตอร์ ของเรากันนะ